ต่อไปเป็นบทที่ 8 ในการศึกษาการเคลื่อนไหวนะครับ ในการศึกษาการเคลื่อนไหวมีจุดมุ่งหมายก็เพื่อลดหรือตัดการเคลื่อนไหวที่ไม่มีประโยชน์ และก็2เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการทำงานนะครับ เพราะนั้นไม่ว่าในการ วิเคราะห์ใน กระบวนการต่างๆนะครับ เราต้องมีความเข้าใจในเรื่องของ motion study นะครับว่าใน motion study นั้นมันมีการเคลื่อนไหวแบบไหน เราถึงจะนำไปสู่การปรับปรุงในการทำงาน โดยเฉพาะการทำงานของมือซ้ายมือขวาเมื่อสักครู่ที่ผ่านมานี้นะครับการศึกษาการเคลื่อนไหวเราสามารถทำได้ 2 วิธีด้วยกันนะครับ นั่นคือ ศึกษาโดยการจับตาดูอากัปกิริยา การเคลื่อนไหวการทำงาน แล้วก็จดบันทึกวิเคราะห์การเคลื่อนไหวอากัปกิริยาต่างๆ ซึ่งมีอยู่ทั้งหมด 17 อากัปกิริยา ซึ่งเราเรียกเป็น TERBLIC นะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีที่เราทำการสังเกตดูด้วยสายตาว่าในการทำงานของพนักงานนั้นเขามีการเคลื่อนไหวเป็นอย่างไร นะครับ วิธีที่ 2 ก็คือวิธีการศึกษาการเคลื่อนไหวที่มีการบันทึกด้วยภาพ หรือเรียกเป็น Micro Motion Study วิธีที่1นะครับนั่นคือเรา ศึกษาการเคลื่อนไหวโดยดูอากัปกิริยาต่างๆ ซึ่งอากัปกิริยาที่เกิดขึ้นในการเคลื่อนไหวมีอยู่ทั้งหมด 17 ประเภทหรือ 17 เทอร์บลิกด้วยกันนะครับ อย่างเช่นการหาการเลือกการหยิบการ เอื้อมการเคลื่อนที่การถือการปล่อยการวางตำแหน่ง การกำหนดตำแหน่งการตรวจสอบการประกอบการถอดการใช้งานการหยุดที่หลีกเลี่ยงไม่ได้การหยุดที่หลีกเลี่ยงได้การวางแผนและก็การพักเหนื่อยนะครับ ทั้งหมดตรงนี้ก็จะมีรายละเอียดดังนี้นะครับอันที่1อากัปกิริยาการหา นะครับการหาหมายถึงอะไรเป็นการที่ตาและมือค้นหาสิ่งของบางอย่างโดยจะเริ่มตั้งแต่ตาและมือเริ่มค้นหาสิ่งของจนกระทั่งพบสิ่งที่ต้องการ นะครับ การเริ่มกริยานี้จะเริ่มจากในตาเริ่มเคลื่อนไหวเพื่อค้นหาสิ่งของวัตถุที่ต้องการ และจะสิ้นสุดก็ต่อเมื่อในตาหยุดจ้องสิ่งของนั้นๆ การหาเป็นสิ่งที่ไม่พึงปรารถนาในการทำงานนะครับทำให้เสียเวลาการทำงานดังนั้นในการปรับปรุงการทำงานจำเป็นต้อง ทำการตัดทิ้งไปเพื่อประสิทธิภาพการทำงานที่ดีขึ้นนะครับเพราะนั้นเราจะเห็นว่าถ้าในการทำงานของเรา มีอากัปกิริยาในการหาเกิดขึ้นบ่อยครั้ง นะครับซึ่งจะทำให้เกิดการเสียเวลาในการทำงาน ยกตัวอย่างเช่นถ้าเราจะหยิบสิ่งของหรือจะหยิบเครื่องไม้เครื่องมืออุปกรณ์ในการทำงานทุกครั้งในการหยิบของเราเนี่ยเราจะต้องมีการหาทุกครั้งเพราะนั้นเราจะทำให้เกิดการเสียเวลาในการทำงาน นะครับเพราะนั้นถ้าเราจะทำให้การทำงานของเรามีประสิทธิภาพนั้น เราต้องทำการตัดทิ้งในเรื่องของการหาให้เกิดน้อยที่สุด นะครับเพราะนั้นเราจะต้องลดในเรื่องของอากัปกิริยาในการหาให้เกิดน้อยที่สุดนั่นคือเราอาจจะต้องมีการ วางตำแหน่งสิ่งของให้มันเป็นที่เป็นทางอย่างชัดเจนให้เราสามารถเห็นได้ชัดกำหนดตำแหน่งว่า ชิ้นงานตรงนี้เป็นอะไรชิ้นงานตรงนี้เป็นอะไร นะครับต่อไปครับอากัปกิริยาที่2นั่นคือการ select หรือการเลือกใช้สัญลักษณ์ ST นะครับอากัปกิริยาการเลือกเป็นอย่างไรเป็นอากัปกิริยาการตัดสินใจว่าจะเคลื่อนมือไปหยิบสิ่งของต่างๆที่มีให้เลือกมักจะ เกิดต่อจากการหาเสมอ ซึ่งสั้นมากๆจนไม่สามารถจับภาพได้ว่าจะเริ่มที่ขณะใดการเลือกเป็นอากัปกิริยาที่ต้องตัดทิ้งในการทำงานเช่นเดียวกันนะครับ การเลือกก็เป็นอีกวิธีหนึ่งที่ จำเป็นที่เราจะต้องให้มีน้อยที่สุดในการทำงาน เพราะฉะนั้นในการทำงานของเราเราจะลดอากัปกิริยาของการเลือกทำอย่างไรนะครับวิธีการก็คือถ้าเราจำเป็นต้องใส่ในชิ้นส่วนใน ภาชนะเดียวกันเราจำเป็นต้องทำให้เกิดความแตกต่างอย่างเช่นการใส่สี การใส่หมายเลข ต่างๆเพื่อให้เกิดความแตกต่างนะครับหรือความขนาด ของแต่ละชิ้นงานให้มันมีความแตกต่างก็จะลดอาการของการเลือกนะครับซึ่งถ้าเรามองปุ๊บ มองเห็นได้ชัดเจนเลยว่าเราไม่ต้องหาเราเลือกได้เลยนะครับเราหยิบขึ้นมาได้เลยนะครับเพราะฉะนั้นอากัปกิริยาอันนี้ก็เป็นอากัปกิริยาที่มีผลต่อการทำงานเพราะฉะนั้นเราพยายามให้ ตัดให้เหลือให้น้อยที่สุด อากัปกิริยาที่2ก็คือการจับหรือ grasp นะครับใช้สัญลักษณ์คือ G นะครับเป็นอากัปกิริยาของการรวบนิ้วเข้ากำสิ่งของนั้นๆ เริ่มต้นจากนิ้ว เริ่มเคลื่อนที่รวบเข้า แล้วก็หาสิ่งของจนจบด้วยการที่นิ้วกำลังกำชิ้นอยู่และหยุดการเคลื่อนที่ของนิ้วนะครับ การหยิบลักษณะของการหยิบนั่นคือเราก็ รวบนิ้วไป รวบสิ่งของนะครับ นั่นคือลักษณะของการ หยิบเนี่ยมี2แบบนะครับหยิบด้วยการบีบ และก็หยิบด้วยการเกี่ยวหรือกำนะครับเพราะฉะนั้นอากัปกิริยา2อย่างนี้จะขึ้นอยู่กับชิ้นงานที่เรากำลังทำอยู่ ถ้าชิ้นงานมีขนาดเล็ก เราก็ใช้วิธีการหยิบด้วยการบีบ หรือจับนะครับ ถ้าเป็นชิ้นงานที่มีขนาดใหญ่นะครับเราจำเป็นที่จะต้อง จับชิ้นงานพวกนี้ด้วยการกำ นะครับเพราะฉะนั้น เราก็ต้องดูลักษณะของชิ้นงานของเราว่าเราจะใช้ลักษณะอากัปกิริยาของการจับอย่างไรนะครับต่อไปการยื่นหรือ transport นะครับใช้ตัวย่อคือ TE นะครับเป็นอากัปกิริยาที่เคลื่อนมือเปล่าไปยังจุดหมายปลายทาง โดยเริ่มตั้งแต่มือเคลื่อนไปยังจุดหมายหรือสิ่งของและจบลงด้วยขณะที่มือหยุดการเคลื่อนที่เมื่อถึงเป้าหมายแล้ว เวลาที่ใช้ในการเอื้อมขึ้นอยู่กับระยะห่าง ระหว่างจุดที่อยู่กับเป้าหมายและลักษณะของการเอื้อมบางกรณีอาจใช้คำว่า transport empty แทนคำว่า reach นะครับ การเอื้อมหรือการยื่นตรงนี้นะครับก็เป็นอากัปกิริยาหนึ่ง นะครับเพราะนั้น มันจะมีผลต่อการวางตำแหน่งของชิ้นงานถ้าเราวางตำแหน่งของชิ้นงาน ไกลเกิน ระยะทางที่เราสามารถจะหยิบด้วยธรรมชาติของเราก็คือระยะพอกับมือหรือการยื่นของเราเนี่ยเราจำเป็นจะต้อง เอื้อมออกไปนะครับเพราะนั้นก็จะเกิดการเสียเวลาในการหยิบนะครับเพราะฉะนั้นการวางตำแหน่งงานต่างๆนะครับให้มันสอดคล้องกับการยื่นมือของเรานะครับมือของเราแต่ละคนนั้นมีความยาวหรือระยะห่าง ไม่เท่ากันเพราะนั้นการวางตำแหน่งงานต่างๆนะครับอาจจะต้องดูว่าถ้าเราไม่ต้องการ ยื่น ออกไปมากก็จะต้องวางไว้ใกล้ๆจุดที่เรากำลังทำงานนะครับ ต่อไปเป็นการขนย้ายนะครับ transport load นะครับ TL เป็นการเคลื่อนที่ โดยการใช้ตัวอักษร M เป็นอากัปกิริยาการเคลื่อนที่ของมือจากตำแหน่งหนึ่งไปอีกตำแหน่งหนึ่งที่ต้องการ โดยขณะที่การเคลื่อนที่จะต้องมีสิ่งของอยู่ในมือเสมอในบางครั้งอาจจะใช้คำว่า transport load นะครับแทนก็ได้นะครับการเคลื่อนย้ายก็เช่นเดียวกันถ้าการเคลื่อนย้ายของเราไม่มีของในมือแสดงการทำงานของเราไม่เกิดงานเพราะฉะนั้นในการเคลื่อนย้ายแต่ละครั้งควรจะมีสิ่งของอยู่ในมือ ต่อไปการถือหรือว่า hold นะครับการถือหรือว่า hold ใช้สัญลักษณ์คือ H เป็นอากัปกิริยาของการใช้มือจับพยุงควบคุมงานหรือสิ่งของอยู่ในขณะที่อีกมือกำลังทำงานอยู่กับสิ่งเหล่านั้น การยึดถือเริ่มขณะที่มือหนึ่งทำการจับชิ้นงานนั้น และจบลงขณะที่สิ้นสุดการทำงานบนชิ้นงานนั้นนะครับการยึดการถือก็เช่นเดียวกันนะครับก็เป็นอีกอากัปกิริยาหนึ่งที่จะช่วยให้การทำงานนั้น เกิดความคล่องตัวมากขึ้นนั่นคือเราสามารถที่จะ จับหรือยึดถือสิ่งของนั้นให้มัน สอดคล้องกับนิ้วมือของเราเพราะนั้นชิ้นงานที่เราจะเอามาใช้กับการทำงานในการยึดในการถือก็ควรจะเป็นชิ้นงานที่เหมาะกับการทำงานของมือทั้งสองข้าง การปล่อยนะครับหรือ release load นะครับ ใช้ตัวย่อคือ RL เป็นอากัปกิริยาของการคลายนิ้วมือออกจากสิ่งของที่จับไว้การปล่อยเริ่มขณะที่นิ้วมือเริ่มคลายออกจากสิ่งของและจบลงที่นิ้วพ้นจากสิ่งของอันนั้นนะครับเพราะฉะนั้นการปล่อย สิ่งของนะครับเราก็จำเป็นที่จะต้องดูว่าในการปล่อยของเราแต่ละครั้งนั้น สามารถที่จะลงตำแหน่งได้เลยหรือไม่ นั่นก็คือการกำหนดตำแหน่ง นะครับ ก็จะมีความสัมพันธ์กับการปล่อยนะครับหรือการใส่เข้าตำแหน่งใช้อักษรย่อ P ก็เป็นอากัปกิริยาของการจัดวางสิ่งของ ที่เราเลือกไว้แล้วถูกต้องก่อนที่จะปล่อย เริ่มต้นเมื่อมือคลาย เคลื่อนไหวไปมาบิดหมุนหรือเคลื่อนงานเข้าที่ตรงตำแหน่งจบลงด้วยการ ที่นิ้วกำลังเริ่มคลายออกจากชิ้นงานหรือสิ่งของนั้นๆนะครับนั่นคือเราจะต้องมีการกำหนดตำแหน่ง เมื่อเรากำหนดตำแหน่งเสร็จแล้วเราก็ปล่อยชิ้นงานลงนะครับ ปล่อยชิ้นงานลงแล้วเราก็ต้องมีการ บิดหมุนไปหมุนมาเพื่อให้ชิ้นงานนั้นมันตรงตำแหน่งเข้าล็อกนะครับ ต่อไปการปรับทิศทาง pre-position เป็นการวางตำแหน่ง อากัปกิริยาที่มีการเคลื่อนตำแหน่งไว้ก่อนที่จะวางและวางได้ทันทีเมื่อเคลื่อนที่ถึงนะครับนั่นคือก่อนที่เราจะวางตำแหน่งเราก็ต้องมีการขยับ หรือการปรับให้ตรงกับตำแหน่งที่เราต้องการวางชิ้นงานอย่างเช่นการที่จะขันน็อตเพื่อยึดชิ้นงานเพราะนั้นเราจะต้องมีการเคลื่อนตำแหน่งรู ให้ตรงเสร็จแล้วเราก็ปล่อย ชิ้นงานนั่นคือ น็อตลงไปและมีการหมุนไปเพื่อยึดชิ้นงานนั้นๆการตรวจตราคือการ inspect นะครับเป็นการตรวจสอบ ใช้ตัวอักษรย่อคือ T เป็นอากัปกิริยาที่รวมอยู่ระหว่างการทำงานเพื่อให้เกิดความแน่ใจว่าการทำงานนั้นถูกต้องอาจจะทำด้วยการพิจารณาใช้มือสัมผัสหรือทำการเปรียบเทียบกับมาตรฐาน วิธีการตรวจสอบสามารถทำได้หลายวิธี นะครับอาจจะมีการตรวจสอบความถูกต้อง หรือการตรวจสอบความแม่นยำนะครับการตรวจสอบตามจำนวนในเชิงปริมาณ นะครับเราก็สามารถใช้วิธีการนับ หรือถ้าเรามีการตรวจสอบความถูกต้องตามมาตรฐาน เราก็จะตรวจสอบด้วยเครื่องมือต่างๆนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการตรวจสอบ เพราะนั้นอากัปกิริยาต่างๆในการตรวจสอบ เราควรที่จะต้องมีเครื่องมือวัด นะครับในการตรวจสอบถ้าเรา ใช้วิธีการ ตรวจสอบด้วยสายตา ก็อาจจะเกิดความผิดพลาดในการตรวจสอบนะครับหรือการนับจำนวนก็ดีนะครับ บางครั้งเราบรรจุสิ่งของลงไปในภาชนะ นะครับเราจะต้องมีการตรวจสอบทุกครั้งเพราะนั้นเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดความผิดพลาด เราจำเป็นที่จะต้องมีการทำช่องเพื่อให้ บรรจุชิ้นงานได้ตามปริมาณที่เรากำหนดไว้ ซึ่งเมื่อมีการตรวจสอบแล้วจะสามารถตรวจสอบได้ง่ายขึ้นนะครับ การประกอบชิ้นงาน assemble นะครับการประกอบชิ้นงานจะใช้ตัวอักษรย่อคือ A เป็นอากัปกริยาการทำงาน โดยนำชิ้นส่วนของชิ้นงาน ติดหรือประกอบเข้ากับอีกชิ้นส่วนหนึ่ง การประกอบ ก็นับเริ่มขณะที่ชิ้นงานชิ้นที่ 2 มาสัมผัสกับชิ้นที่ 1 เตรียมยึดเข้าด้วยกันและจบลงด้วยทั้งสองชิ้นงานยึดติดกัน วิธีการประกอบก็เช่นเดียวกัน ถ้าเราประกอบชิ้นงานที่เราทำอยู่เป็นประจำ เราไม่จำเป็นที่จะต้องกำหนดหมายเลขเพื่อป้องกัน การค้นหรือการหา นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าชิ้นงานที่เราไม่เคยประกอบ เราจำเป็นที่จะต้องมีการ กำหนดหรือสัญลักษณ์เพื่อป้องกันในการหาในการ เลือกของเรา เพื่อทำให้เกิดการลองผิดลองถูก เพราะฉะนั้นในการประกอบชิ้นงานของเรา เราก็จะต้องมีการวางตำแหน่ง ชิ้นงานที่เรา จะประกอบให้ ชัดเจนว่าแต่ละขั้นตอนนั้นเราจะต้องประกอบอะไรไปบ้าง และต้องประกอบอะไรก่อนอะไรหลังนะครับ ก็ควรที่จะต้องกำหนดสัญลักษณ์หรือว่าหมายเลขเพื่อป้องกันในเรื่องของการเลือกการหยิบที่ผิดพลาด ต่อไปการแยก หรือการถอดนะครับ การถอดประกอบ disassemble นะครับ ใช้ตัวย่อ เข้าไป <coughs> คือ D นะครับ เป็นอากัปกริยาการทำงาน แยกชิ้นส่วนออกจากชิ้นส่วน นะครับ การถอดประกอบก็เริ่มนับจากที่มือทั้งสองข้างจับงานไว้และจบลงด้วยแยกชิ้นส่วนออกจากงานทั้งหมดนะครับ การ ถอดประกอบก็เช่นเดียวกันนะครับ ในการถอดเราก็ควรที่จะ ใช้สัญลักษณ์หรือว่ากำหนดตำแหน่งของชิ้นส่วนที่เราถอดเพื่อง่ายในการประกอบต่อไป ก็ควรที่จะต้องมีการเขียนสัญลักษณ์ต่างๆและก็มีการเขียนลำดับของชิ้นส่วนต่างๆนะครับเพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการประกอบและป้องกันความผิดพลาดในการประกอบที่จะต้องมีการถอด หลายๆรอบนะครับ ต่อไปการใช้ หรือ use นะครับใช้ตัว U เป็นอากัปกิริยาของมือที่จับชิ้นงานหรือสิ่งของนั้นไว้ระหว่างที่มีการใช้งานหรือกำลังถูกกรรมวิธีในการผลิตแปรรูป อยู่ระยะเวลาในการใช้งานขึ้นอยู่กับขั้นตอนการทำและความสามารถของผู้ปฏิบัติงานนะครับการใช้ก็หมายถึงเป็นการอย่างเช่นการ เตรียมเครื่องจักรในการใช้งานนะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องรู้ขั้นตอนของการ จัดตั้งเครื่องจักรหรือติดตั้งเครื่องจักรหรือการเปิดปิดเครื่องจักรนั้นๆว่ามีขั้นตอนของการเปิดปิดอย่างไร นะครับหรือขั้นตอนของ การผลิตอย่างไรนะครับเราก็สามารถที่จะนำมาใช้เครื่องจักรเหล่านั้นได้อย่างมีประสิทธิภาพ การพักรอแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับหรือการหยุดชะงักที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ ใช้ตัวอักษรย่อคือ UD เป็นอากัปกิริยาที่มักจะเกิดขึ้นกับวิธีการทำงานเกือบทุกวิธี โดยเฉพาะการทำงานที่ใช้เครื่องจักรแบบอัตโนมัติทั้งนี้ก็เพราะเรามักจะใช้มือข้างใดข้างหนึ่งเป็นหลักเสมอในการทำงาน การพักรอแบบหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับก็คือเป็นการ ทำงานที่ จะต้องมีการพัก นะครับซึ่ง เนื่องจากว่าโดยธรรมชาติในการทำงานของคนนั้นจะใช้มือข้างใดข้างหนึ่งในการทำงานเพราะฉะนั้นมืออีกข้างหนึ่งอาจจะต้องพักโดยที่ ไม่สามารถที่จะหลีกเลี่ยงได้ซึ่งจำเป็นที่จะต้องหยุดพักมือข้างใดข้างหนึ่ง ส่วนการพักรอแบบหลีกเลี่ยงได้การหยุดชะงักที่หลีกเลี่ยงได้ก็เป็นอากัปกิริยาที่เกิดขึ้นจากการทำงานไม่ถูกต้องหรือการขาดความรับผิดชอบของพนักงาน การหยุดชะงักประเภทนี้สามารถตัดออกจากการทำงานได้โดยไม่ทำให้การทำงานนั้นเปลี่ยนไปนั่นคือลักษณะของการอู้งานนั่นเองเพราะนั้นการกำหนดเวลาในการทำงานของพนักงานก็ดีหรือการกำหนดจำนวนพนักงานที่จะต้องควบคุมเครื่องจักรก็ดีต้องให้มีความสมดุลเพราะฉะนั้น ถ้าไม่สมดุลก็จะเกิดอากัปกิริยาที่เรียกว่าการหยุดชะงักที่หลีกเลี่ยงได้นั่นคือพนักงานจะมีการอู้งาน หรือพนักงานนั้นอาจจะ ขาดความรับผิดชอบในการทำงานเพราะทำงานเป็นระยะเวลานาน การตัดสินใจหรือแพลนหรือการวางแผนเป็นอากัปกิริยาที่ใช้ความคิดเพื่อตกลงว่าควรจะทำประการใดต่อไปซึ่งสามารถเกิดขึ้นได้ทุกขณะในการทำงานโดยเฉพาะกับพนักงานใหม่ครับลักษณะของการอากัปกิริยาของแผนนั่นก็คือพนักงานใหม่ที่เข้ามาทำงาน เกิดจากการที่ศึกษางานไม่ละเอียดถี่ถ้วนและขาดความเข้าใจในเรื่องของการทำงานเพราะนั้นในการทำงานแต่ละจุดก็จะต้องหยุดคิดว่างานต่อไปนี้จะต้องทำอะไรรายละเอียดของงานนั้นทำอย่างไร ซึ่งจะทำให้เกิดการเสียเวลาในการทำงาน เพราะนั้นในการทำงานจะต้องศึกษางานให้ละเอียดและ เข้าใจกระบวนการของการทำงานทั้งหมดก็จะไม่เกิดอากัปกิริยาที่ว่าทำไปด้วยคิดไปด้วยนะครับ ต่อไปการพักผ่อนหรือเรส เป็นการพักเหนื่อยเป็นอากัปกิริยาที่ เกิดจากการหยุดการทำงานของพนักงานเมื่อเกิดความเมื่อยล้าขึ้นซึ่งจะเกิดเป็นครั้งคราวเท่านั้นการพักเหนื่อยอาจเกิดได้หลายสาเหตุเช่นการใช้วิธีการทำงานที่ไม่ถูกต้องการทำงานอยู่ในลักษณะเดียวกันนานๆเป็นต้นนะครับเพราะนั้น อากัปกิริยาของการพัก ควรจะ จำเป็นต้องเกิดขึ้นกับพนักงานทุกคนเพราะนั้น ในการทำงานก็ควรที่จะต้องมีที่พักสำหรับพนักงานเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการทำงานและเพื่อลดความเมื่อยล้าในการทำงานจากการทำงานที่มีลักษณะเดียวกันนานๆหรือใช้ มือข้างใดข้างหนึ่งนาน เกินปกติก็จะเกิดความเมื่อยล้าหรือเกิดจากวิธีการทำงานที่ไม่ถูกต้องการยกของ การวางตำแหน่งของที่จะต้องมีการเคลื่อนที่ ระยะทางไกลๆและจะต้องมีการยกมาที่ทำงาน อยู่บ่อยๆนะครับลักษณะแบบนี้เป็นอากัปกิริยาที่ ผิดวิธีในการทำงานก็จะทำให้เกิดความเมื่อยล้าและเกิดความเหนื่อยในการทำงาน ก็จะต้องเกิดอากัปกิริยาที่เรียกว่าการพักอยู่บ่อยๆนะครับอันนี้ก็จะเป็น17อากัปกิริยาหรือ17เทอร์บลิกที่เกิดขึ้นในการทำงานเพราะนั้นเราจะเห็นว่าอากัปกิริยาบางอากัปกิริยานั้นจำเป็นที่จะต้องมีการตัดออกจากกระบวนการของการทำงานเพื่อให้เกิดความรวดเร็วในการทำงานและเกิดประสิทธิภาพในการทำงาน